ขอกราบคำว่าสวัสดีคุณผู้ฟังและผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านจริงๆเลยนะครับที่ได้ให้ความรักความเมตตากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์และทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับขอฝากช่องน้องใหม่ไว้ในใจทุกๆท่านตลอดไปเลยนะครับในระหว่างที่ผมกำลังเรียบเรียงเนื้อหาเรื่องเล่าในคลิปต่อไปแต่อยู่ๆก็มีคำถามคำหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวผมพอดีผมก็เลยอยากนำมาลองคิดวิเคราะห์ดูหาเหตุและผลดูเล่นๆกันครับและผมก็เชื่อว่ามีหลายๆท่านหลายๆครอบครัวน่าจะเคยคิดสงสัยเหมือนผมไม่มากก็น้อยแต่ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่ามันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้เรามาเริ่มกันเลยกับคำถามที่ว่าคนรวยหรือคนที่มีฐานะดีจนไปถึงขั้นมหาเศรษฐีถึงได้มีลูกยากกันนักแม้พยายามทำทุกวิถีทางเจ้าตัวน้อยก็ไม่ยอมมาสักทีไม่ว่าจะบนบานศาลกล่าวก็แล้วปรึกษาแพทย์ก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นผลคนอยากมีแต่ก็ไม่มีส่วนคนที่ไม่อยากมีกลับมาหัวปีท้ายปีซะงั้นจนกลายเป็นความทุกข์ใจของใครต่อใครมากมายแล้วถ้าเราลองมาพูดถึงเรื่องของบุญวาสนาล่ะหากท่านเชื่อในเรื่องของเวรกรรมบาปบุญคุณโทษต่างๆในส่วนตัวผมว่าน่าจะมีเหตุผลที่เกี่ยวข้องกันบ้างแหละหากลองมาวิเคราะห์ในเรื่องของกฎแห่งกรรมและบุญวาสนากันบ้างล่ะทุกท่านคิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ไหมครับหากพูดถึงระหว่างกรรมดีกับกรรมชั่วว่ามนุษย์ที่ทำกรรมดีนั้นมีน้อยกว่าผู้ที่กระทำแต่กรรมชั่วยิ่งในยุคสมัยนี้แล้วไม่ต้องพูดถึงออกข่าวแต่ละวันมีแต่เรื่องฆ่ากันตายปล้นจี้ข่มขืนพระมั่วสีกาเสพเมถุนยักยอกเงินที่คนเอามาทำบุญโอ้ยมากมายสารพัดเลยในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองผมคิดว่ามันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันอย่างมากเพราะเมื่อผู้คนต่างสร้างกรรมดีและกรรมชั่วมาไม่เหมือนกันต่างคนก็ต่างวาระผู้ที่ประพฤติดีอยู่ในศีลในธรรมเมื่อตายไปก็ย่อมได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีครั้นได้ไปเกิดเป็นคนอีกครั้งก็เปรียบดั่งเทวดาลงมาเกิดด้วยกุศลผลบุญที่สั่งสมมาตั้งแต่ชาติที่แล้วจึงส่งผลให้ได้มาเกิดอยู่ในครอบครัวของผู้ดีมีฐานะมีชาติตระกูลเมื่อได้ลืมตาดูโลกอีกครั้งชีวิตก็เสพสุขอยู่บนกองเงินกองทองจนสุขสบายไปทั้งชาติส่วนผู้ใดเมื่อตอนยังมีชีวิตใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่เบียดเบียนใครคือการคิดดีพูดดี ทำดีไม่นินทาว่าร้ายผู้ใดเป็นคนชอบแบ่งปันเช่นคนที่ขับรถตระเวนไปขอเศษอาหารตามร้านค้าต่างๆแล้วนำไปแจกจ่ายให้กับเหล่าสุนัขจรจัดทั้งหลายได้อิ่มท้องกันทั่วหน้าเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานขี้สงสารมีใจโอบอ้อมอารีมีเมตตาต่อมนุษย์และสัตว์โลกหมั่นคอยช่วยดูแลทำนุบำรุงศาสนาอยู่เป็นประจำแต่ว่าบางคนกลับชอบไปตกปลาล่าสัตว์ซะอย่างนั้นครั้นเมื่อตายไปเมื่อได้ไปเกิดเป็นคนอีกครั้งความดีที่เคยกระทำนั้นยังพอมีมากกว่าการทำบาปบุญจึงส่งผลให้ได้ไปเกิดอยู่ในกลุ่มของคนที่มีฐานะปานกลางไม่ถึงกับร่ำรวยและก็ไม่ถึงกับจนชีวิตไม่อดอยากไม่เดือดร้อนอะไรด้วยสืบเนื่องมาจากผลของการทำทานในชาติที่แล้วส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือผู้ประพฤติแต่กรรมชั่วฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เชื่อในบาปบุญคุณโทษชีวิตได้แต่หมกมุ่นอยู่ในอบายมุขซึ่งคนเหล่านี้มีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวซึ่งมากกว่ากลุ่มคนที่กล่าวมาข้างต้นเป็นหลายร้อยหลายพันเท่าเมื่อคนเหล่านี้ได้ตายไปผลกรรมที่ทำไว้จึงได้นำพาเข้าสู่นรกเปรตอสุรกายสุดแล้วแต่ว่าใครสร้างกรรมชั่วใดไว้ว่าจะได้ชดใช้ผลกรรมอยู่ในที่แห่งใดแต่หากผู้ใดได้ชดใช้กรรมในโลกหลังความตายหมดสิ้นแล้วหากได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งจึงได้ไปเกิดอยู่ในกลุ่มคนที่มีฐานะยากจนข้นแค้นครั้นเมื่อลืมตาดูโลกชีวิตก็พบแต่ความลำบากยากเข็ญตามผลกรรมที่ทำมาบางคนก็เกิดมาพิการบางคนก็เกิดมาในครอบครัวของขอทานบางคนเกิดมาแล้วก็ถูกผู้คนมากมายรุมรังแกทารุณกรรมต่างๆนานาตามแต่วาระกรรมของแต่ละคนผมจึงคิดว่าสาเหตุที่ว่าทำไมคนรวยคนที่มีฐานะดีจึงค่อนข้างที่จะมีลูกยากก็คงเป็นเพราะว่าคนที่มีบุญวาสนาที่จะได้มาเกิดในกลุ่มคนเหล่านี้นั้นมีจำนวนน้อยมากดังเช่นกับสินค้าแบรนด์เนมที่เหล่าบรรดาไฮโซทั้งหลายต่างรุมแย่งกันซื้อแต่ว่าของขาดตลาดซะอย่างนั้นกว่าจะมีดวงจิตที่บริสุทธิ์ดวงจิตของผู้มีบุญบารมีมาเกิดสักครั้งจึงดูยากเย็นซะเหลือเกินเพราะเหล่าดวงจิตที่มาจากนรกภูมินั้นไม่มีทางที่จะได้มาเกิดในกลุ่มคนเหล่านี้แน่นอนหรือเรียกว่าบุญไม่ถึงนั่นเองส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่มีฐานะยากจนมีจำนวนมากมายมหาศาลกว่าสองกลุ่มแรกมากมายนักเราสามารถสังเกตได้จากสังคมทั่วไปผัวขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างส่วนเมียก็นั่งซ้อนท้ายแถมท้องก็โตใกล้จะคลอดในอ้อมแขนก็อุ้มลูกที่ยังไม่ทันหย่านมแถมในคอกรถพ่วงข้างก็ยังมีลูกสาวหน้าตามอมแมมอีกสองคนที่ดูแล้วอายุไล่เลี่ยกันถัดมามีลูกชายคนโตอีกคนสภาพผมเผ้ารุงรังหนังสือหนังหาก็ไม่ได้เรียนเนื่องจาก พ่อแม่ไม่มีเงินส่งจึงให้ออกจากโรงเรียนมาช่วยกันทำงานเลี้ยงน้องโดยมีอาชีพเก็บของเก่าประทังชีวิตไปวันๆบางคนเกิดมาพิการแต่กำเนิดบางคนเกิดมาได้ไม่กี่วันก็ตายบางครอบครัวเมียก็ตาบอดส่วนผัวก็ขาขาดสองข้างแต่กลับมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองไล่กันหัวปีท้ายปีทั้งที่ไม่อยากจะมีแต่ก็มีชีวิตเดิมก็ลำบากยากเข็นอยู่แล้วกลับมีลูกเพิ่มมาอีกหลายคนก็ยิ่งพากันลำบากมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งเราก็พบเห็นกันได้ทั่วไปนั่นจึงทำให้ผมคิดว่ามันน่าจะมีสาเหตุมาจากเรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นได้คุณผู้ฟังล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับสิ่งที่ผมพูดมาเป็นเพียงการสันนิษฐานเท่านั้นนะครับอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่ผมพูดมาทั้งหมดก็ทำให้เราได้รู้ว่าคนที่ทำดีย่อมได้ดีคนที่ทำชั่วก็ย่อมได้ชั่วคนทำดีประพฤติดีเมื่อตายไปก็ย่อมได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนั่นเองส่วนคนที่ประพฤติแต่กรรมชั่วนอกจากจะได้ไปชดใช้กรรมในนรกภูมิแล้วครั้นเมื่อได้เกิดมาเป็นคนอีกครั้งก็ยังต้องมาชดใช้กรรมต่อบนโลกมนุษย์อีกหนตามแต่ผลกรรมที่แต่ละคนได้ทำเอาไว้ในอดีตชาติดังที่กล่าวมาขอขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับฟังมาจนถึงท้ายคลิปนะครับหากทุกท่านชื่นชอบก็ขอกำลังใจจากทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับหลังจากจบคลิปนี้เตรียมติดตามรับฟังเรื่องเล่าใหม่ในคลิปหน้าเร็วๆนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามรับฟังกันนะครับขอคุณผู้ฟังและผู้ติดตามทุกท่านได้พบเจอแต่เรื่องราวดีๆในทุกๆวันด้วยรักและห่วงใยจากผมคนเล่ากรรมสวัสดีครับ